สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ นี่อ้อยดำ อ้อยดำของสาวน้อยทำสวนนะจ๊ะ แตกหน่อดีไหม แตกหน่อดี นี่ สรรพคุณดีด้วย หวานชุ่มคอ บำรุงหัวใจได้เป็นอย่างดี นี่แตกหน่อแบบนี้ดีมากเลย เอาไปขุดขุดขุดมาแล้วก็เอามาปลูกขยายต่อได้เนี่ย อันนี้ต้นนี้ลมแล้ว โอ้ย วันนั้นลมฝนตกลมแรง อืมเดี๋ยวเราจะต้องมัดเขารวมกันไว้ก่อน นี่มีหน่อเห็นไหมในมีหน่อเต็มเลย อ้อยดำ ถ้าจะให้ดีต้องให้ข้อห่างๆไว้ ข้อถี่ๆเขาก็จะไม่นิยมใช่ไหมอืมโอ้ยดูที่มันเอียงมันเอ็น มันปงมันปู มันปูนี่ตัดกิ่งปักชำได้นะจ๊ะทุกคน หลายคนยังไม่รู้ สรรพคุณดีด้วยมันปูมีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะดี เดี๋ยวต้องหาไม้มาปัก แล้วก็เอาให้เขาตั้งตัว ฝนตกลมแรงด้วยไง ยังไม่ได้สำรวจเลย หนึ่งสมองสองมือทำ มุ่งมั่นขยันจะสรรเวลา ชีวิตไม่มีอะไรแน่นอน ชีวิตยังมีการเปลี่ยนแปลงเสมอ ท่องเอาไว้นะจ๊ะทุกๆคน ไปตรวจสุขภาพร่างกายแล้วก็อย่าลืมตรวจสุขภาพดวงตาด้วยเด้อ พวกเราอยู่กับอะไร พวกเราอยู่กับจอ มาตุมแขกตัดกิ่งปักชำได้นะจ๊ะ นี่ยอดกินกับลาบอย่างแซ่บ ไปแล้วเดี๋ยวต้องเอาไม้มาค้ำให้เขา แค่นี้เด้อ